สวัสดีจ้า <laughs> ถาดใหญ่เลยค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มาพ้อจุนแล้วค่ะสองทุ่มสี่สิบเนาะค่ะเนาะ จุนเพิ่งสิเฮ็ดแล้วค่ะ ขนมจีน เมนูเคลียร์เคลียร์ของลงท้องค่ะ เคลียร์ของเก่าในตู้เย็นค่ะ จุนเฮ็ดขนมจีนจุนใส่น้ำพริกน้ำพริกเห็ดเฟียงเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกเห็ดฟางค่ะ แล้วจุนก็ซื้อลูกชิ้นปลาหนึ่งมาสองไม้ อันนี้ค่ะ ผักเก่าจะเหลือแค่นี้แหละค่ะ เหลืออยู่ซ้ำนี้ จุนเฮ็ดง่ายค่ะ เป็นขนมจีนน้ำบ่เป็นน้ำยาค่ะ ขนมจีนน้ำพริกเห็ดเฟียง จุนก็ใส่เห็ด อืม เห็ดในตู้เย็นค่ะ น้ำพริกเห็ดเฟียงของจุนนั่นแหละค่ะ จุนก็เอามาใส่ ใบที่มันร่วง มาค่ะ มากินเผ็ดเผ็ด บอกให้คำเดียวว่าเผ็ดมาก อืม มากินค่ะ มากินกัน ใส่มือตามเคยค่ะ เผ็ดค่ะ เดี๋ยวบอกแฟนคลับ คนต่างชาติเนาะค่ะเนาะ Now is uh, nine forty p m เอ้ย eight forty p m. I'm eating rice rice vermicelli noodle with um mush mushroom chili dipping paste. Yeah, and with the anchovy sauce. Yeah, anchovy fish sauce pickled. มาค่ะ ต้องบอกเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าเว้าดูเด้ค่ะ มันจำเป็นไหมค่ะ บอกไปปุ๊บเพิ่นก็บ่ได้ถามจูนไหมค่ะ จูนก็ตัดเวลาในการคอมเมนต์ เอ้ย ตอบคอมเมนต์ มาค่ะ เผ็ดเผ็ดขนมจีนแห้งพูนค่ะ ขนมจีนแห้งจูน อืม นัวใน ใส่ฮอดปลาทู เมนูเคลียร์ของก็จังว่าเนาะค่ะเนาะอืมเห็ด อันนี้เห็ดอืมแชมปิญองเอ้ยประมาณอืม มันงามนะเท่าเราก็จำบ่ได้ King Oyster ไหมค่ะ ออรินจีอืมใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้มสุกอะค่ะ ใส่แจ่วแจ่วเห็ดฟางของจูนที่มันเหลือค่ะ ใส่บักพริกผง ที่บ่เอิ้นน้ำยาเพราะว่าบ่ได้ใส่กระชายค่ะ ฝนตกคัก อืม กินเปียกมาลอกมาแหลก ลง บี ที เอส มา ฝนตก หาแท็กซี่บ่มา ท่าดูนคัก ผักสลัด แซ่บคือเก่าค่ะ อืม พี่น้อง จึงบอกให้เลยว่าเผ็ด บักพริกดำไหมค่ะ ซื้อมาถุงละยี่สิบบาท หอม หอมให้ยัง ขนมจีนตาที่เลดี้แบนนะคะ แบบนี้ดีอยู่ค่ะ ขนมจีนเวียดนาม เนี่ยจุนเฮ็ดกินผู้เดียว นิดเดียวค่ะ มีเดียมไซส์ค่ะ เส้นขนาดกลางค่ะ สิเอาเหนียวเอานุ่มอยู่ที่เฮาต้มเด้อค่ะเด้อ แบรนด์นี้ดังอยู่ค่ะ ที่เลดี้แบรนด์นี่ดังอยู่ อืม เผ็ดดีพี่น้องจ๋ามาค่ะมา ซื้อซาเหรอจูน การทำอาหารไม่มีตายตัวค่ะ อยู่ที่อยู่อยู่ที่ผู้กินนะคะเนาะ กินแล้วก็สิเช็คอินออนไลน์ค่ะ สิตื่นจักหกโมง โทรบอกแม่จูน <laughs> เรามักกินอันนี้แม่จ้าเราบอกจูนซื้อมา เม็ดทานตะวัน จูนเคยพาแม่จูนกับแม่ป้าจูน หลานชายแล้วก็น้องสาว ไปเที่ยวค่ะ เชียงใหม่ สิบปีที่แล้ว ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มัก ไปวัด พาไปเที่ยววัดค่ะ จูนก็มักค่ะ จูนก็มักเที่ยววัดอยู่ อืมพี่น้องจ๋า แดงใจวายเลยจ้ะ จูนใส่พริกหลายค่ะ หิวโซ่ไหมค่ะ กลับมาฮอดห้อง ทุ่มน้อยๆอาบังอยู่หน้าตึก ขายโรตี มันก็เลยซื้อ โรตีไข่ใส่กล้วยหอม ขึ้นมาถึงห้องก็เลยซัดก่อนค่ะ โรตี ระหว่างเฮ็ดอันนี้อยู่ค่ะ ก็เลยกินโรตีไปรองท้องเพราะจูนหิวค่ะ อืม อย่าดีดใส่ตาแม่เด้อ เหลือส่ำนี้จ้ะ ปีกล้วย อืม อืม ภูมิพอใจกับบักแข้งจุนสดคือเก่าจ้าพี่น้องมึงแน่ ว่าสิเขียนลีดว่าสิซื้อหยังแน่เพราะว่าคันจุนไปฮอดแล้วจุนสิลืม ที่ขาดบ่ได้ก็คือกระเทียมโทนจ้ะ กระเทียมโทนดอง เส้นดีจ้ะ สลัด เผ็ดแล้วพี่น้อง ไปห้างมาค่ะ ไปเมืองขนมจีนนี่แหละค่ะ จุนกลับมาวันที่เก้าพุ่นละจ้ะ คันไผสิสั่งขนมจีนจุนค่ะ คันคันสั่งจูนมื้อนี้ก็ได้แล้วจ้ะแล้วก็โอนภายในมื้อนี้มื้ออื่นจูนไปส่งให้อยู่สุวรรณภูมิค่ะ ไปรษณีย์สุวรรณภูมิมีค่ะ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไปรษณีย์สุวรรณภูมิค่ะ อืม คำใหญ่ๆเลยจ้ะ เมนูเคลียร์ของลงท้อง แพ็คกระเป๋าเรียบร้อย มื้ออื่นพี่แนนมารับก็สิพากันไปเที่ยวต้องเบิ่งว่าพี่แนนพาไปไสค่ะอาจสิไปวัดเนาะค่ะเนาะ จุนบ่ได้ไปเชียงรายโดนแล้วจุนก็นั่นค่ะ ที่เมื่อวานจุนว่าโรงแรมเลอเมริเดียนอยู่ข้างแม่น้ำ แม่น้ำอิหยังเกาะจุนว่า แม่น้ำปิงจำสับสนจ้ะ แฟนคลับเลยบอกว่าแม่น้ำกก ค่ะ <laughs> แม่น้ำกกค่ะจุนแก้ไขแล้วล่ะค่ะ ค่ะริมแม่น้ำ กกค่ะ ไปช่วงปีใหม่บรรยากาศดีดี อยากไปซุปีคือแต่ก่อนเลยค่ะแต่ว่า มันเฮ็ดบ่ได้คือเก่าแหมค่ะแฟนจุน งานลาวเนาะค่ะแฟนจุนบ่เคยเคยไปอยู่ สมัยก่อนจุนไปดี ไปเชียงใหม่ จุนสิมีคนรู้จักอัน เพิ่นมีร้านอันบริษัททัวร์ค่ะ จุนสิเช่า private เช่ารถ private มื้อละ สองพัน มั้ง เฮาสิไปไสเพิ่นสิ แล้วแต่เฮาค่ะ ตอนสมัยไปกับอีแม่กับแม่ป้า พวกจุนเช่ารถตู้ค่ะ มื้อละ สองพันห้าร้อย น้ำปูจุนยังหลายอยู่จุนบ่ซื้อจ้ะ อืม ดำแล้วแป๊บเดียว ก็บ่แป๊บดอกเฮ็ดแล้วล่ะปุ๊บจุนก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อนจุนสิกิน จักโมงแล้วค่ะ จักนาทีแล้วว่าผิด อืม กินสองรอบพุ่นนี่จ้านี่ กินรอบเดียวบ่หมดดอก สิหมดอยู่แต่ว่าเวลามันสิเดินไกลมันสิเดินคัก ก็เลยต้องกินหลัง หลังอัดคลิป ป่นปลาทูสมมุติว่าป่นปลาทูเหลือก็เฮ็ดได้เด้อจ้าแบบนี้ ใช้ป่นปลาทูก็ได้ค่ะ แล้วก็ราดน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มร้อนๆราดลงไปเลย โอ้ เผ็ดค่ะพี่น้อง <laughs> เกลือเหลืออยู่หน่วยเดียว อันนี้ก็ไม่ได้กินหรอก มังละครพระพิฆเนศ พิฆเนศมหาเทพไอยรา อันสุดท้าย เวลาวันเดือนปีมันไปไวเนาะค่ะเนาะ บ่ทันใดก็สิปีใหม่แล้วค่ะ ปีใหม่ก็เริ่มใหม่ ตั้งตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินใหม่ <laughs> จุนก็มีแพลนใหม่ค่ะ ปีใหม่ ปีหมายถึงว่าปีหน้า ปีใหม่ค่ะ ปีหน้า มีแพลนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แพลนเป็นปีๆไปเนาะค่ะ อย่าแพลนโดน อย่าแพลนเผื่อหลายปี เพราะว่าระหว่างนั้นน่ะ มันมีหยังเปลี่ยนแปลงเด้ค่ะบ่แม่นว่าสิบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเราต้อง plan ไปทีละปีค่ะ แพลนปีนี้เฮ็ดได้ตามแพลนบ่จั่งซี้แหมจ้ะนั่นล่ะให้แพลนเป็นปีไปนั่นล่ะจูนเฮ็ดแบบนี้ล่ะจูน มาถามจูนเรื่องอนาคตข้างหน้า ห้าปีหกปีข้างหน้าจูนบ่รู้ดอกค่ะจูนบ่เคยแพลนแบบนั้น ชีวิตของจูนเนี่ยจูนรู้แต่ว่ามื้ออื่นคืออนาคตค่ะ มื้อนี้คือปัจจุบันมื้อวานคืออดีตส่ำนั้นจบค่ะชีวิตจูน จูนก็ย่างตามแพลนที่เราแพลนไว้เนาะค่ะเนาะ แพลนเทื่อละปีพอค่ะ สิ้นปีเรียนก็แล้ว ปีหน้าก็ขึ้นเรือนใหม่ แพลนต่อก็คือ ซื้อของซื้อหยังเข้าเรือน เป็นแบบนี้ค่ะจูนสิแพลนเป็นปีๆไป เดี๋ยวจูนสิกินอีกอยู่ค่ะ เวลามันไปแล้วค่ะ อืม นัวคัก จูนขอลาไปก่อนนะจ้ะเออเดี๋ยวจูนสิบอกจ้าจูนอัปโหลดจังจูนกินเสร็จปุ๊บจูนอัปโหลดมาค่ะใช้เวลาโดนโดนบ่ฮู้มันเป็นอีหยังโทรศัพท์จูน จูนก็เลยต้องอัปหลายๆรอบบัดสุดท้ายพุ่นได้เที่ยงคืนพุ่นค่ะ อันพวกแฟนคลับจังสิได้เห็นวิดีโอจูนแต่มื้อนี้เดี๋ยวจูนสิลองเบิ่งค่ะมันเป็นอีหยังบุ โอเคเนาะค่ะเดี๋ยวจูนสิอัปโหลดให้เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะพ้อกันมื้ออื่นค่ะที่เชียงรายบ๊ายบายค่ะ ไปละจ้าไปแล้ว